เอาครับพี่น้องครับพาไปเบิ่งเจ้าหนองทมครับที่แบ่งให้เอาไว้ มาตั้งแต่หลายมือแล้วครับเพิ่นได้เฉลย2ตัวแล้วพี่น้องเจ้าหนองทมครับแล้วติดจดคู่ให้พี่น้องเบิ่ง เจ้าหนองทุ่มครับ
การช่างหัวค่อยตัวนี้
เอาเดี๋ยวสิจดเบิ่งพี่น้อง
ไปหาเกี่ยวตัวนี้
จะไปหาน้องไผ่เขาหาปีไผ่เขา
บ่
อันไผ่ไหม
ปีว่าคน
ว่า
ปีแม่ มันก็กินผู้เฒ่าคนเนี่ย
แม่
มันบ่ใคร ตะเจ้าจอดคู่ดิ
กำลังสีคู่กำลังสีคู่
ผู้เดือด ไปม้วนเนี่ย
เป็นมันสามารถไปที่
ฮะ
สมมติใช้งาน
ปล่อยว่าถ้าได้บ้านเนี่ยลูกไปส่งไปเงี้ย
ก็
กับบ้านน้องหินกับบ้านน้องหิน
สูงดีครับพี่น้องครับเจ้าน้องทมครับตอนนี้กำลังคึกครับนี่บ่ทายขนครับ
โอ้ยก็กินแค่เดียวเท่านั้นเขา
เอาเบิ่งซ้ำนี่แหละพ่อนะครับ บ่ทายขนครับพี่น้องบ่ทายขนขี่ก้อนใหญ่ดีครับเบิ่งครับ
บ่
เบิ่งสนับปีกที่ เจ้าน้องทุ่ม มันแบ่งมากในราคา2เท่าดีพี่น้องนี่ นะครับ พร้อมเรียนแล้วครับตอนนี้พร้อมเรียนเลยขาใหญ่สนับปีกที่ มีคาร่มครับ นี่เจ้าของเพิ่น <laughs> เอาไว้หอยไว้
ก็เพิ่นนี่คู่กันเพื่อนนี่
กลางคืนกับคู่ได้ใช้ได้จากตัวเอาได้ใช้ได้จากตัวแล้ว
ตัวน้อยนี่
ปัว ใช้ได้จากตัวเราน้องทมนี่
เศร้ามาได้สองวะ
ได้2ตัว
มันบ่เคยออกเนี่ย
ไม่ค่อยได้ออกตัว คันมีคนอยากได้แบ่งเท่าไรก่อน แบ่งเท่าไรราคาแบ่ง
ขายได้เท่าไหร่ ตามที่นั่นกันแหละ
คนว่าราคาบ่ว่าแต่บ่ขาดทุนครับพี่น้องครับเอ้า FC แต่ไหนสนใจเจ้าน้องทมครับเฉลยเจ้าของเก่านี่10กว่าแล้วล่ะพี่น้อง มาอยู่นี่2ก็ดิโอ้ร่วมแล้วก็สิหลายแล้วล่ะนะครับนกมาอีกตัวหนึ่งเป็น3ตัวแล้วล่ะครับพี่น้องแบ่งมัน3มือแล้ว แต่ว่าอยู่น้ำผมนี่ว่าท่านไหนเฉลยดีครับมาอยู่ข้าวเดียว เอา สนใจจัง ติดต่อมาได้ครับเจ้าน้องทมครับนี่นกต่อเก่าผมแหละครับแบ่งให้เอามาแต่ว่าผมบ่ค่อยมีเวลาครับเพิ่นยาก เพิ่นสิแบ่งอยู่ว่าซั่นครับนะท่านใดสนใจก็ คนครับคู่แล้วครับ อ่ะ
ไปหน่อย น้องใช่ครับผมมีแต่เนี่ย แมนอยู่ น้องเจ้าดิ
เอาจะได้ยังฝากกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ